สวัสดีครับ วันนี้น้องขิมจะพามาดูห้อง แถวห้องเช่ารายเดือนนะครับ มามาดูกันเข้าไปในห้องเลยครับ นี่อยู่ชั้นสองนะรู้ห้องสวยมากเลยครับกระเบื้องก็สวยนะ มีพัดลมเพดานด้วย มีไฟสองหลอด แล้วก็มีหน้าต่าง หน้าต่างสองบาน มีประตูหน้าตรงระเบียงชั้นสองนะ แล้วก็นี่เรากำลังความทำความสะอาดนะครับ นี่ แล้วก็มีช่องลมด้วย ลมผ่านเย็นสบายดีไหมครับ นี่ครับกระเบื้องลายสวยมาก แล้วก็มีการซ่อมแซมให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่สวยงามมาก นี่นะ ภายในห้องก็จะมีห้องน้ำในตัว นี่ เป็นประตู พี วี ซี ไม่ใช่ไม้ ไม่ใช่เหล็ก ไม่ผุไม่เข้าสนิมนะครับก็จะเป็นโถส้วมส้วมลาด ก็จะมีฝักบัว มีฝักบัวด้วย แล้วก็มีก๊อกเตี้ยให้หนึ่งตัว แล้วก็มีก๊อกสูงให้หนึ่งตัว แล้วนี่เป็นประตูหลังนะ นี่ประตูหลังท่านผู้ชมนี่ ประตูหลังอยู่ชั้นสอง น่าอยู่ไหมครับ สวยไหมครับ เออ ด้านหลังก็จะมีก๊อกน้ำหนึ่งตัว เป็นระเบียงนะ นี่ แล้วก็มีราวตากผ้าให้ด้วย มีลูกกรงกันขโมย เราสามารถตากของได้เลยตามสบายโดยที่ไม่ต้องกลัวหายนะครับท่านผู้ชม เนี่ย แล้วก็มีลูกกรงกั้นแต่ละห้อง กั้นเป็นส่วนใครส่วนมัน โดยที่เราจะไม่ให้ถึงกัน นี่ครับ ด้านหลังนี่จะเป็นประตูไม้นะ ด้านหน้าก็เป็นประตูไม้ แล้วก็ห้องน้ำเป็นประตู พี วี ซี กระเบื้องก็มีทั้งห้องน้ำและทั้งพื้นห้องธรรมดา สวยงามครับ น่าอยู่ ลมเย็นสบายมากเนี่ย ลมผ่านตลอด พัดลมไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ เย็นสบายดี มันมีลมผ่านตลอด อยู่ชั้นสองนะ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาด มีหยากไย่นิดหน่อย เพื่อเตรียมรอลูกค้าท่านใหม่มาอยู่ นี่ก็นี่คือ นี่ นี่คือแขกผู้สำคัญนะครับวิ่งเล่นอยู่ครับ เอาฝากช่องหน่อย ฝากช่องหน่อย ฝากกดติดตาม เร็วๆ ฝากกดติดตามเลยนะคะ นี่ครับคือชั้นสองนะบนหลังคา เนี่ยระเบียงชั้นสอง เมื่อกี้ก็นางเอกของช่องฝากช่องหรือยัง ฝากช่องด้วย มาเร็ว ฝากช่องหน่อยนะคะ ฝากกดติดตามหน่อยนะคะ
กดติดตามหน่อยนะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องขิมด้วยนะคะ
นะคะ
โอเคครับ วันนี้น้องขิมก็ฝากช่องเรียบร้อยอย่าลืมกดติดตามให้กับน้องขิมด้วยนะครับ เพื่อเป็นผลและกำลังใจและค่าน้ำขนมของน้องขิมนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ
บ๊ายบายค่ะ
บอกที่ตั้งเลยนะครับว่าห้องแถวนี้อยู่สมุทรปราการนะครับอำเภอท้ายบ้านใหม่ บางปูนะครับ เนี่ย อำเภอท้ายบ้านใหม่เขตติดต่อบางปูกับอำเภอเมืองนะครับ
เอาไป
ก็
ทีหลัง
เงียบสงบดีครับ
เอาไปทีหลัง
อย่าบ้าให้ครับ เงียบสงบดีลมเย็นสบาย อยู่สมุทรปราการท้ายบ้านใหม่ซอยโนรีมีจงมีหรือว่าเคหะบางปูนะครับใครอยากจะมาอยู่ก็ติดต่อที่เพจ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้หรือ คอมเมนต์ใต้คลิปครับ ห้องยังว่างอยู่ สองสาม ห้องยังรอท่านเข้ามาอยู่และอาศัยอยู่นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วแต่ยังหาห้องเช่าบ้านเช่ารายเดือนอยู่เชิญที่นี่ครับ บ้านดีราคาถูกอยู่สบายใจและเย็นสบายร่มรื่นดีครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
เออ